อะโวคาโดครับ นี่เก็บหน่วยไปแล้ว เบิ่งใบกันครับ อะโวคาโด
อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ทั้งภูเขาบนเลี้ยงหมูครับ
ตอนที่ก็อยู่คนเดียว
นอนที่นี่ไหมเนี่ย
มีอึ่งบ่ ข้าวหมูนั่นบ่
ใช่เมื่อคืนนี้มานอน
นอนที่นี่
มีอึ่งไหมมีอึ่งไหม
แต่
เวลาฝนตกมีอึ่งอ่างไหม
มี
เขากินมาเหรอ
เออเออเหรอ
เออ
เยอะ
เนี่ยว่าอึ อึ่งกับอึ่งเนี่ย
โอ้มีพระเจ้าคุ้มครอง นับถือ
ศาสนาคริสต์ครับ
ศาสนาคริสต์ คริสต์อย่างเดียวหรือเคยนับถือพุทธไหม
ไม่เคยครับ
เกิดมาก็นับถือคริสต์เลย
ครับ
ทั้งหมู่บ้านนะ
ครับ
อืม ตอนนี้ก็อะโวคาโด
ใช่อันนี้เราเขารู้หมดเลย
ดินเนี่ยมันเป็นดินหินหรืออะไรเนี่ย
อันนี้เหรอ
ครับ
ไม่ใช่ครับ
หรือเป็นดินอยู่
มี ดี
คนสาย
ขุดได้อยู่ใช่ไหม
ขุดได้ครับ
โอ้
นี่พวกนี้ อันนี้ของเราไม่ใช่ที่สวนยางพารานี่ของเขา
นี่สวนยาง อันนี้ใช้ ออก
อันนี้นี่แนวนี้
แนวอะโวคาโดเนี่ยปลูกกี่ปีแล้ว
อันนี้ประมาณได้อยู่ประมาณเก้าปีนะ
เก้าปี แล้วเก็บไปขายที่ตลาดหรือยังไง
ใช่
นี่ใช่ไหมลูกมัน
ใช่
โอ้
ปีนี้ไม่ค่อยดี อะโวคาโดนะ
ตัวนี้อะไรนี่
อันนี้กาแฟ
นี่กาแฟ
กาแฟอาราบิก้า
โอ้พันธุ์อาราบิก้า กาแฟนี่ปลูกนานเท่าไหร่ถึงได้เก็บ
โอ้นี่บอกตัว
มันเหิมหรือยัง
ประมาณสามปีก็ได้เก็บครับ
สามปี
อันนี้ประมาณเข้าไปห้าปีแล้ว
โอ้แถวนี้กาแฟทั้งหมด
ใช่
โอ้
โอ้นี่แล้วต้นกาแฟ
กาแฟบัน
เออก็ถ่ายรูปไปกันนะ
พันธุ์
อาราบิก้า
อาราบิก้า
ผมว่าหลวงเอาไปยัง
กาแฟพันธุ์อาราบิก้าครับ
อาราบิก้าเนี่ย
อยู่ไหมอยู่นานไหมอยู่ที่นี่ เดี๋ยวให้คิดดู
ก็ ฮะ
กาแฟให้คิดดู
โอ้ครับ นี่นะครับอยู่บนดอยครับ เป็นกาแฟแล้วก็อะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวเมืองสวนครับ อันนี้วานนกคุมครับ อะไรครับอะโวคาโด
เอาเขาด้วยเลยเอาเขาด้วย
โอ้ต้นใหญ่ โอ้กาแฟเนี่ยกระดกเนาะ
เห็นไหม
ครับ
หน่วยละ
โอ้ครับครับ
ปีนี้ไม่ค่อยมีเยอะ
นี่นะครับอะโวคาโดครับ
อึ่งอ่างอึ่งอ่างมันลงมาไหม
ใช่อยู่ที่นี่แหละ
ฮะ
เวลาฝนตกนี่มาเลยที่นี่
อึ่งอ่างหรือเปล่า
อืม
ใช่ใช่
อึ่งผู้ อันนี้เลี้ยงหอยใช่ไหมเนี่ย
อืม อ่าอืมอ่าเนี่ย
ฮะ หอยนี่เลี้ยงหรืออะไรเนี่ย เลื่อนมาเอง
ไม่ไม่
ฮะ
เราสู่ใส่ที่น้ำนี่แล้วก็เขาแค่เอง
อ๋อ แล้วบ้านเรากินไหมอึ่งทานไหม
อ๋อไม่จริงไม่ทาน
ไม่กินไม่เคยกิน
ไม่เคย
ฟังอย่างเดียวเลยนี่
อ๋อฟังเสียงอย่างเดียว คนอีสานเนี่ยเขาเอาไปต้มเลย
หวกมันแหลนลงหวกอึ่งก็สิว่าซั่น
โอ้ ลูกออสนี่กินไหม
มา
ลูกออสนี่กินไหมลูกออสกบ
เอา ไม่กไม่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 
ไม่กิน กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าครับ
โอ้ทานข้าวเจ้า อันนี้เลี้ยงหมู
ยุงบินไหมแถวนี้
นะ
ยุงยุงแถวนี้บินไหม
เอาอย่างมาก่อนไออะโวคาโดกันเห็นแล้วกัน
<laughs> ยันบ่ได้เมื่อ
เออนั่นนั่นนั่น
อืมดูอะโวคาโดครับ
อันนี้หน่วยไม่ค่อยใหญ่ นี่หน่วยไม่ค่อยใหญ่นี่
ไก่ป่าเลย
ไก่เมือง
หน่วยมาท่านในไงครับสมุทรศิดาบานเฮาตัวนี้ สวนอะโวคาโดแล้วก็กาแฟฮะอยู่บนไร่นะครับ บนดอยฮะ
ที่นี่
อยู่สีสุขสำบายครับ
กิโลละหนึ่งร้อยบาท ก็อร่อย
อันไหน
ไก่ปลา
ว่าอร่อยก็แพงกว่าบ้านเฮาตัว
เอาไก่ปลาไหมหลวงพี่
บ้านเฮาแปดสิบบาท
อันนี้หมูแม่
ถ้าขึ้นมานอนด้วยเนี่ยย่างไก่ให้กินไหมเนี่ย
ฮะ
จะมาย่างไก่กินด้วยเนี่ยได้ไหมเนี่ย
อืม นี่หมูแม่
โอ้หมูดำ
อันนี้
บ่ฮู้เรื่อง
เดินหน้าจะคลอดแล้ว
โอ้
เขาเลี้ยงหมูแบบนี้
นี่หมวย
พันหมู หมูกี้
จริงๆนี่ขอ ขอหมู หมูหมูพางของในหลวงให้บนดอยเนาะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไปเอาเขามา
ตัวนี้เป็นหมูบัดหมูหมูดำ
หมูดำ
อืม
หมูหมวยซานอ่ะ
โอ้
ที่
เอาไม่ไม่มีลูก
ใช่สายพันธุ์ภูพานไหมเนี่ยพันธุ์เดียวกันไหม
นะ
สายพันธุ์ภูพานใช่พันธุ์เดียวกันไหม
อ่าอาจจะ
อืม
ของในหลวงบ่
เขาเขาก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอยู่ใช่ไหม
คือในหลวงพระราชทานให้โอ
ใช่ใช่ อัน้นี้ ไปเอาที่ดอยตุงน่ะ
โอ้เอากับสมเด็จย่า
ทาง ใช่เขาให้เลี้ยงที่คนดอยเนาะแล้วก็เขาผสมไว้แล้วก็ผมก็ไปเอาเชือกเขามา
โอ้
อันนี้เกิด เกิดที่แล้วนี่ยี่สิบเอ็ดตัวเหรอ
ยี่สิบเอ็ดตัว โอ
นี่นะตัวแม่นี่นะ
้ลูกดกตัวนี้ไหม
ยี่สิบเอ็ด
ครับ
เยอะ
นี่หมูดำครับสายพันธุ์ดำไก่ดำหมูดำ
แล้วก็เราได้
อันนี้ทำพันพันไก่ปลาบ่เนี่ยเนี่ย
ลูกมีสิบเอ็ดตัว
อาจจะ
ไก่ปลาบ่
ครับ
แม่นบ่
ผสมแล้วเลย
ไก่ป่าแล้วกุกกุกหูดำ
ไก่ปลาโอ้
ว่ามันไก่เจียดิ
นี่ครับคือบนดอยครับ
ไก่ปลา เป็นตาเสียบก่อน